สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ เพาะเมล็ดผักสลัดนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็มี หนึ่ง กล่องเปล่านะครับ กล่องพลาสติกใสเอาแบบใสนะครับ สองเมล็ดพันธุ์นะครับ สามน้ำนะครับ น้ำเปล่า สี่ก็คือกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่นะครับ ห้าก็คือ ไม้จิ้มฟัน เอาไว้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ มาเริ่มกันนะครับ ผมจะเพาะอยู่ห้าตัว อย่างละยี่สิบเมล็ดนะครับ อันดับแรกที่เราจะทำก็คือเอากระดาษทิชชู่มา สองแผ่นนะครับ ผมจะใช้สองแผ่น จากนั้นเราก็พับให้พอดีกับกล่องนะครับ ตัวนี้กระดาษทิชชู่มันจะยาวเกิน แล้วก็พับหัวนิดนึง พับหัวนิดนึง จากนั้นก็ เอาน้ำเปล่านะครับ เทใส่เลยนะครับ ค่อยๆเทนะครับ เทน้ำเปล่าพอดีเปียก เขาเรียกการบ่มเมล็ดก่อน จากนั้นแล้วก็ รินน้ำรินออกให้หมดนะครับ รินน้ำเปล่าออกให้หมด อ่าหมดแล้ว นั้นก็นำเมล็ดมาวางนะครับ ก็ฝากล่องนะครับ แล้วก็ใช้เมล็ดพันธุ์ ตัวนี้เป็นกรีนโอ๊กนะครับ เฉพาะอย่างละยี่สิบเมล็ดนะครับ จากนั้นเราก็เอาไม้แตะๆทิชชู่นะครับ มันจะมีน้ำนะครับ ในนี้จะมีน้ำ จะชุ่มน้ำ แล้วก็มาแตะเมล็ดพันธุ์นะครับ ทีละเมล็ดนะครับ เขาจะติด เขาจะติดมาอย่างนี้นะครับ เราก็นำมาเรียงนะครับ จะหว่านก็ได้นะครับ แต่หว่านมันจะ เวลาเมล็ดงอกรากเขาจะพันกัน เราจะทำงานลำบากนะครับ เราปลูกไม่เยอะแล้วก็ค่อยๆทำแบบนี้ดีกว่า ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบที่เรา กำหนดไว้ ผมจะเพาะอย่างละยี่สิบเมล็ดนะครับ เพื่อให้ความจำง่ายจะทำ จะทำแถวละสิบนะครับ อ่า สิบเมล็ดละ ถ้าไม้แห้งเราก็แค่ จิ้มจิ้ม อ่า green oak เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอามาเอา red oak ต่อนะครับ จะเพาะอย่างละ ยี่สิบเมล็ดนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ไม้แตะน้ำ แล้วก็มาแตะเมล็ด green oak ยี่สิบ แล้วก็ red oak ยี่สิบ ถ้าน้ำแห้งแล้วก็จิ้มจิ้มน้ำเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จุดครบที่ เรากำหนด ครบแล้ว Red Oak เสร็จไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเพาะ Green Cos ต่อนะครับ Green Cos ต่อ เพาะ Green Cos ต่อนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับไม้จิ้มน้ำแล้วก็มาแตะเมล็ด คอจะมอง ไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเมล็ดเขาสีขาว ไม่เหมือนพวก Green Oak กับ Red Oak นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอทำคลิปตัดต่อนะครับ ถ้าทำแบบนี้มันจะคลิปยาวเกินไป พอเราปักเมล็ด วางเมล็ดเสร็จหมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็ปิดฝา ปิดให้แน่นสนิทไม่ให้อากาศเข้านะครับ จากนั้นเราก็ นำเมล็ด ไปใส่ในตู้เย็นนะครับ หนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมง เอาไว้ในช่องธรรมดานะครับ ช่องไหนก็ได้นะครับที่ว่าง ในตู้เย็นนะครับ อีกหนึ่งวัน ผมเริ่มทำ วันนี้บ่ายสามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาออกตู้เย็นประมาณบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมงก็เอาออกนะครับ